ทีน่าและออสการ์ข้างหน้าของพวกเธอคือฐานพิซซ่า และข้างหลังคือวงล้อที่พวกเธอต้องหมุนเพื่อกำหนดสิ่งที่พวกเธอจะเอามาแต่งหน้าพิซซ่า ออสการ์เริ่มก่อนและเขาได้อะไรนะ โอ้มันคือเห็ด เออแย่ที่สุดฉันไม่ชอบเห็ดนะทีน่าตาเธออ๋อสบายมาก อ๋อมันคือกล้วยทั้งหมดและอร่อยฉันโชคดีมาก เปลือกไม่จำเป็นสำหรับพิซซ่า ฉันไม่ใช่ถังขยะนะทีน่า โอ้โทษทีนะออสการ์ไม่ได้สังเกตนะ ทำไมต้องกดขนาดนั้นล่ะมันก็แค่เปลือกกล้วย ได้เวลาเติมไส้แล้ว อ๋อฉันคิดว่ายังขาดกล้วยอีก2-3 ลูกนะ แล้วก็อีก ตอนนี้มันสุดยอดเลยจริงไหมออสการ์ โอ้โทษทีไม่ได้สังเกตอีกแล้วใช่ฉันเข้าใจแล้วเธอจำไว้นะ ต้องระวังมากกว่านี้แต่ตอนนี้ฉันอยากกินพิซซ่าหน้ากล้วยหอมจังเลย แล้วมันก็กินหอมมากด้วย ฉันก็อยากกินนะ แต่ฉันสามารถเอาจากทีน่าได้แล้วก็กินเองไม่คืนให้หรอก โอ้ไม่นะ ฉันรับเองรับเองรับได้แล้วเปลือกกล้วยช่วยฉันไว้ นายอยากกินพิซซ่ามากใช่ไหมงั้นก็กินเห็ดสิ ห่วยมากเลยฉันเกลียดเห็ดนะ ทีน่าอย่ามากวนโอ๊ยฉันกับของอร่อยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันจะกินพิซซ่าหน้าเห็ดทั้งถาดนะ โอ้มันอร่อยมากเลยฉันอยากลองอีกครั้ง อร่อยจริงๆ อะไรกันเนี่ยไส้เดือนเหรอ หวังว่าฉันจะไม่ได้กินมันเข้าไปแล้วนะ โอ้ไม่ ไม่กินแล้วห่วยแตกจริงๆ
Oh man!
ครั้งนี้เขาจะหมุนก่อนออสการ์เหรอ เอาเลยอยากรู้จังว่าเขาจะได้อะไรที่อร่อยกว่าหรือแย่กว่าอีกครั้ง และเขาก็ได้อาหารแมว ฮะนึกไม่ถึงเลยว่าออสการ์จะได้อาหารแมว ตาฉันแล้วขอได้ของอร่อย โอ้เยี่ยมไปเลยกัมมี่สายรุ้งฉันชอบมันมากๆออสการ์นายเริ่มสิงั้นก็ได้ฉันก็ฉันชอบมากๆอยากลองและพิซซ่ากับเยลลี่สายรุ้งนะ นี่มันต้องน่ากินแน่ๆมันออกมาสุดยอดไปเลย ดูน่ากินจริงๆก็สวยด้วย เธอพูดถูกมันสุดยอดจริงๆฉันอยากกินกัมมี่หวานๆมากอะขออันหนึ่งได้ไหม ออสการ์อย่ามาขโมยของฉันนะเอามือออกไปเดี๋ยวนี้เลยไอ้ของขโมย ฉันแค่อยากกินกัมมี่อันเดียวเองอะก็ได้ฉันไม่อยากกินมันแล้ว ขี้แพ้ ฉันจะลองพิซซ่ากับกัมมี่ของฉัน มันมีกลิ่นหอมมากแต่รสชาติล่ะ โอ้ว้าวมาอร่อยเกินบรรยาย สุดยอดไปเลย นายต้องการอะไรออสการ์พิซซ่าสาหร่ายของฉันเหรอฮะกินอาหารแมวของนายสิ เออก็ได้ฉันจะกินเดี๋ยวนี้ ฉันอาจจะชอบมันก็ได้นะ มันอาจเป็นพิซซ่าที่อร่อยมากๆแล้วเธอต้องร้องขอสักชิ้น แม่จ๋ามันเหม็นมากอะ ทีน่าไม่ใส่อาหารแมวได้ไหมถ้าเธออยากกินก็ได้ฉันจะลองดู แต่ว่ามันก็ดูแย่มากอะ เออเหมือนมีแมงเข้ามาอยู่ในปากฉันเลยอะ นี่มันน่าขยะแขยงแน่ๆ ฟอฟฟี่กินไปได้ยังไงกันนะ ไม่อร่อยเลยสักนิดทีน่าพอใจกับการทรมานของฉันเอาจริงด้วยฉันเลยต้องทำยังไง ทีน่ามีบางอย่างผิดปกติอะ ฉันรู้สึกไม่เหมือนตัวเอง อ้าวแมว แมวฉันคือแมวออสการ์ แมวฉันจะกินเธอเอง ฮะเธอเชื่อเมคอัพนี่ ตอนนี้ฉันกินพิซซ่าที่วางอยู่ มันอร่อยมากๆเลย ครั้งนี้แค่จะหมุนก่อนออสการ์มันของเธออยู่ที่ไหนต้องให้สาวๆเริ่มก่อนนะ ไม่ฉันอยากเล่นเป่ายิงฉุบนะเพื่อความยุติธรรม อ๋อให้ตายนายชนะ ไม่ต้องสงสัยเลยฉันคือแชมเปี้ยนของเกมนี้ แล้วฉันได้อะไรนะ โอ้สุดยอดไปเลยวิปครีม ไม่ต้องอิจฉานะดูสิตอนนี้ก็ตาเธอหมุนแล้วบางทีจะได้ของอร่อยเหมือนกันนะ เออนี่มาอะไรกันเนี่ยโฟมโกนหนวดเหรอห่วยแตกใช่ไหม ฮะตอนนี้เธอเป็นขี้แพ้บ้างเอาละเอาละใครอยากเป่ายิงฉุบกันแล้ว งั้นก็มาตกแต่งพิซซ่าของฉันดีกว่าด้วยวิปครีม ไม่เคยมีคำว่ามากไปสำหรับครีม แบบนี้นะสุดยอดเจ๋ง มาลองกัน ใช่แล้วนี่มันสุดยอดไปเลย ออสการ์นายกินได้น่ากินมากทำไมฉันไม่โชคดีบ้าง เพราะว่าฉันโชคดีไงล่ะทีน่าฮะพิซซ่ากับวิปครีมอร่อยมากๆเลยฉันอยากกินมากกว่านี้ ทีน่าต้องการอะไร ครีมเหรอ งั้นก็เอาไปสิ เฮ้อไม่มีทางมันเป็นของฉันคนเดียว เธอทำได้แค่ดู อ๋อฉันมีไอเดียแล้วตอนนี้ฉันจะบีบโฟมโกนหนวดเข้าไปในพิซซ่าของเธอ เขาแยกมันกับวิปครีมไม่ออกแน่ๆ ตอนนี้ก็แค่รอดูออสการ์กินโฟม ฮะ อะไรกันหมดแล้วเหรอให้ตายเถอะโอ้ยังมีตั้งเยอะบนพิซซ่าเหรอ ฉันนึกว่าฉันกินหมดแล้วสินั้นเนี่ย ช่างเถอะบางทีอาจกินไม่หมดก็ได้มั้ง เพราะยังไงฉันไม่อิ่มอยู่ดีอย่ากวนใจฉันนะทีนะตอนนี้มาลองพิซซ่ากัน โอ้นี่มันรสชาติบ้าอะไรกันเนี่ย ให้ตายเถอะวิปครีมเสียแล้วเหรอ นั่นมันโฟมโกนหนวดต่างหากออสการ์นายชอบมุกของฉันไหม อะไรเธอต้องกินต่างหากแล้วเอาล่ะในเมื่อเธอไม่กินโฟมงั้นก็รับไปเลย หวังว่าเธอชอบผมทรงใหม่นะ และอย่าทำแบบนั้นอีก นอกจากนี้เธอควรกินโฟมกับพิซซ่าอย่าแหกกฎสิ เอาก็ได้ก็ได้จะลองเดี๋ยวนี้ เพราะนายกินไปแล้วมันก็เลยเหลือนิดเดียวเอง ฉันเลยไม่ลองเยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงฉันจะกินดูนะ รสชาติก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ฉันยังกินได้อยู่เลย ไม่เลวไม่เลว
Oh, man!
เอาล่ะใครอยากหมุนก่อน ดูเหมือนทีน่าและออสการ์อยากหมุนเหมือนกันเลย แล้วก็จะได้หมุนละดูเหมือนทีน่าจัดการได้เร็วมากกว่า แล้วเธอจะได้อะไรนะ โอ้ใช่แล้ว ของที่เผ็ดที่สุดวาซาบิ อย่าร้องไห้ไปเลยนะ ทีน่าได้วาซาบิ แล้วออสการ์จะได้อะไรนะ และออสการ์ก็ได้เปปเปอโรนีเจ๋ง ออสการ์โชคดีอีกแล้ว โอ้เป็นไปได้ยังไง ฉันเกลียดวาซาบิ มันทั้งเผ็ดและก็ไม่อร่อยด้วยอะออสการ์เราข้ามไปได้ปะ ไม่มีทางหรอก นายนี่มันโหดร้ายจริงๆเลย โอเค ฉันเข้มแข็งฉันทำได้ โอ้ยกินเหม็นมาก ฉันว่าแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ได้ต้องเยอะๆ แบบนี้แหละ โอ้ก็ได้ นี่มันเยอะเกินไปแล้วนะ ต้องเผ็ดแน่ๆฉันต้องทำได้ แต่ว่าลองม้วนดีกว่าอาจจะกินได้ง่ายขึ้น เอาล่ะได้เวลาแล้ว รสชาติจะเป็นยังไงนะ โอ้รสชาติแย่สุดๆ แต่ฉันจะกินให้หมด ฉันทำได้ โอ้สุดยอดไปเลย โอ้ไม่นะ มันกำลังไหม้แล้ว ออสการ์ทุกอย่างในตัวฉันกำลังลุกไหม้ทำยังไงดีช่วยฉันด้วย ลองอุดปากก่อนไหม บางทีอาจจะดับไฟได้ ดูเหมือนทีน่ากำลังจะระเบิดแล้วทุกคนหลบเร็ว โอ้โห พิซซ่าบินหนีไปแล้ว สยองสุดๆเลย ตอนนี้หน้าฉันเต็มไปด้วยเขม่าวไฟ แล้วเข้าออสการ์อย่ามัวหัวเราะรีบกิน สบายมากฉันมีเปปเปอโรนี่แสนอร่อย มันเข้ากันได้เลยกับพิซซ่าสุดๆ ทีน่าอย่าน้ำลายไหลใส่พิซซ่าของฉันสิเพราะฉันไม่อยากกินหน้าเปปเปอโรนี่กับน้ำลายของเธอนะ มันลองกัน โอ้ใช่แล้วอร่อยจะต้องเลียนิ้ว อร่อยเกินบรรยาย แล้วก็ยังมีอีกหลายชิ้นเลย อร่อยจริงๆ อะไรที่ตกเป็นของฉันสกินเปปเปอโรนี่ชิ้นนี้เอง ในขณะที่ออสการ์ไม่เห็นนะ นี่เอามือออกไปนะ ฉันจะกินเองทุกชิ้นเลย ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือของเธอ ทีน่าเอาพิซซ่าของฉันไปฉันกินมาคนเดียว มันเป็นของฉัน อย่าเอามือมาแตะต้องเด็ดขาดเลย แบ่งฉันบ้างสิ ฉันเป็นเพื่อนรักของนายนะ โอ้โอ้โทษทีนะออสการ์ไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ว่าสองชิ้นนี้ฉันกินได้ใช่ไหม อร่อยจัง ว้าวที่นี่เจ๋งจังเลย เธอได้ยินเสียงอะไรไหม เราถูกขังงั้นเหรอ แม่จ๋าช่วยด้วย เราติดอยู่ในนี้ไม่มีใครได้ยินเรา โอ้โห คริสตี้ดูนั่นสิ ดูเหมือนจะมีตู้เซฟ ดูเหมือนว่าเราต้องการกุญแจล่ะ ทำยังไงดีนะหากุญแจที่ไหน นั่นมันเกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิ กล่องนั้นมีรูปกุญแจอยู่ด้วย ในนี้ต้องมีกุญแจอยู่แน่นอน
Okay.
โอเค งั้นฉันจะไปดู เออมันคืออะไรที่น่ากลัว มันขยับได้ด้วย มันคืออะไรเนี่ย มันคือหนอนฟีบี้ไม่เอานะ ไม่เอาน่าขยะแขยงสุดๆฉันไม่อยากเอามือเข้าไปในนั้นอีกแล้ว เธอบอกฉันที่ว่าอะไรอยู่ในนั้นหนอนน่ารังเกียจก็ได้เพื่อเสรีภาพของเรา ฉันต้องกุญแจออกมาให้ได้ มันอยู่ไหนล่ะ เจอแล้ว งั้นเราไปเปิดตู้เซฟกันเลย เอาล่ะ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ แม่จ๋าเค้กถามจริง ไม่มีกุญแจด้วย อย่างน้อยมันก็อร่อยนะ โอ้ใช่อร่อยดี มีกล่องมาอีกแล้ว ตอนนี้มันเป็นสีฟ้า คริสตี้เธอต้องไปดูนะ
No.
เอาก็ได้ ตอนนี้ถึงตาฉันแล้วหวังว่าจะไม่มีหนอนในนั้น ฉันกลัวมันสุดๆเลย โอ้ มีบางอย่างแปลกๆอยู่ในนี้ บางอย่างที่กลมๆแล้วก็ลื่นด้วย มันคืออะไรนะ โอ้มันคือเบบี้คริสตัลสุดยอดฉันเจอกุญแจแล้วด้วย ฮะ งั้นเราไปเปิดตู้เซฟสีฟ้ากันเลย ในนี้ต้องมีกุญแจแน่ๆเอาล่ะ แล้วมันคือ อะไรนะ อ๋อ ผงสีฟ้า ถูกพ่นมาที่ฉันนะฉันเลอะไปหมดแล้ว เธอหัวเราะอะไรเนี่ยเอาไปเลยเหมาะกับเธอเหมือนกันนะ เอาล่ะ ดูนั่นสิมีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันจะหากุญแจให้ได้ และพาเราออกไป มันคืออะไรอะ ฉันรู้สึกเหนียวเหนียว มันคือตีนไก่ น่าขยะแขยงเป็นบ้า โอ้ยฉันต้องหามันอีกแล้ว เราต้องหากุญแจให้ได้ โอเค นี่ไงกุญแจ ฟีบี้ไปดูกันว่าเราจะได้อะไร ไปเปิดตู้กันเลย ช่วยหยิบหน่อยนะ อ๋อมาดูกัน มันคืออะไรเนี่ย ฉันถูกปกคลุมไปด้วยโฟมอะเลอะเทอะไปหมดแล้ว ฮ่าตลกจังเลย โอ้กล่องใหม่มันแล้วได้เวลาของฉัน เราจะพาเราออกไปจากที่นี่ ฉันมีมือที่โชคดี เพราะงั้นเราต้องออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน มีบางอย่างแปลกๆในนี้ อ๋อ แล้วมันคืออะไรเนี่ย เอวน่าขยะแขยงจังเลย มันดูเหมือนน้ำมูกสีน้ำเงินนะ เอ้ย ตั้งสติฉันต้องหากุญแจให้เจอ เจอแล้ว โอ้ย เยี่ยมมาก กุญแจดอกนี้เปิดตู้เซฟสีน้ำเงินได้แน่ๆ อะไรอยู่ข้างในมาดูกัน เชือกเหรอ อะไรอะ อะไรไหลลงมาที่ฉันเนี่ย เธอเป็นคนดึงแต่ฉันต้องโดนลงโทษเหรอ ฮะสีฟ้าเหมาะกับเธอนะ อ๋อ อ๋อ ไม่นะ มันเยอะมากเลย หยุดนะฉันไม่ชอบอ่ะฉันเลอะไปหมดแล้ว สีฟ้าเหมาะกับเธอจริงๆด้วยคริสตี้กล่องของเธอน่ะสีชมพูไปหากุญแจเราเข้า ดีนะที่ฉันสะอาดแล้ว เดี๋ยวฉันจะหากุญแจออกมาให้เราแล้วมันคืออะไรเนี่ยรู้สึกเหมือนสี่เหลี่ยม มันคือวุ้นงั้นเหรอ งั้นเราต้องเจาะมัน มีกุญแจอยู่ในนี้แน่ๆและฉันก็ออกมาได้ในที่สุด มาเปิดตู้เซฟกันเลย ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะมาดูกัน โอ้น้ำมันปืนเหรอ เหมือนจะเป็นปืนฉีดน้ำ เจ๋งอะฟีบี้สำหรับเธอสำสีฟ้าเมื่อกี้ถึงไม่ใช่กุญแจแต่ก็เจ๋งเหมือนกันอ๋อคริสตี้อย่าทำแบบนี้นะฉันเปียกไปหมดแล้วเฮ้ย หน้าขยะแขยงอะ โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว
No.
ก็ได้ฉันจะไปก็ได้ไปแล้ว โอ้ โอ้ฉันตัวแห้งแล้วโอ้ แล้วเรามีอะไรหวังว่าจะไม่ใช่ของน่าขยะแขยงนะมันดูเหมือนลื่นๆนะแล้วมันคืออะไรอ่ะแม่จ๋าลูกตาเหรอ น่ากลัวมันคือเยลลี่ ฮะแล้วก็อร่อยมากด้วย ดีจัง งั้นมาหากุญแจกันเถอะโอ้มันอยู่นี่เองคริสตี้ฉันเจอแล้ว เย้ ไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า อะไรรอฉันอยู่นะ โอ้แม่จ๋าโอ้ยฉันโดนน็อกอะ โอ้ฝันร้ายชัดๆเลยโอเคไหมตั้งสติสิลุกขึ้นก่อน ฉันว่าฉันไม่เป็นไรแล้ว โอ้มีกล่องมาใหม่ด้วย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว มีบางอย่างแปลกๆอะงั้นมาดูกัน ฮะ มันคือลูกอมสีชมพู เจ๋งเลย ยังได้กินด้วยฉันหิวพอดี แต่ฉันต้องหากุญแจให้เจอพอไม่มีลูกกวาดก็จะเหลือแค่กุญแจ ต้องกินมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ เจอแล้วล่ะกุญแจ ฮะฉันทำได้ ไปเปิดตู้เซฟกัน แต่ช่วยขยับหน่อยได้ไหม เอาล่ะ อะไรรอฉันอยู่ และมันก็คือไอศครีม โอ้เจ๋งอะ เดี๋ยวฉันจะกินให้หมดเลย อะไรฟีบี้ฉันไม่แบ่งหรอกนะ ไอศครีมเป็นสีชมพูหมายถึงว่าเป็นของฉันคนเดียว อร่อยจัง อะไร ปิดปากแล้วไปทำงานได้แล้ว ก็ได้ บางทีนี่มีของอร่อยเหมือนกัน อ๋อมันคืออะไรอะ ไม่น่าขยะแขยงก็พอแล้ว รู้สึกว่าจะไม่ใช่ของที่น่ากลัวทรายหรือเปล่านะกุญแจอยู่ไหนอะ โอ้เจอแล้ว เร็วมาก ตอนนี้ก็มาเปิดตู้เซฟกัน แล้วอะไรรอฉันอยู่นะ โอ้ มันคือโค้กแถมยังเป็นสีฟ้าด้วย เจ๋งอะเธออยากดื่มไหมฮะฉันไม่แบ่งเธอหรอก ทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว เธอไม่แบ่งไอศครีมฉันด้วยซ้ำ โอ้สุดยอด ไม่ธรรมดาเลย ไม่ต้องมาขอ เราเข้ากล่องเธอมาแล้ว ใช่ ฉันจะหากุญแจให้เจอ โอ้มันคืออะไร บางอย่างที่เด้งดึง แล้วก็มีหูด้วย โอ้ มันคือเยลลี่หมียักษ์กันเหรอ แปลกจังเลย มีกุญแจอยู่ไหนล่ะ ฉันเจอมันแล้ว กุญแจดอกสุดท้ายแน่ๆโอ้ ในนี้ต้องมีกุญแจของเรา เย้ มันอยู่ในนี้จริงๆ เอาไปจากที่นี่กันเถอะ แล้วเข้าไปกันเลย โอ้ว้าว สวยจังเลย เราทำได้ ออกไปจากที่นี่กัน เปิดห้องขังกันเลย กุญแจน่าจะพอดีนะ เย้ มันได้ผล เย้จากที่นี่กันเถอะ จูลี่ออสการ์ทีน่าพร้อมเริ่ม challenge แล้ว
Okay.
ดูเหมือนว่าออสการ์อยากเริ่มก่อน ดูเหมือนมีบางอย่างที่น่ารังเกียจอยู่ข้างใน เอ้ย หัวหอมเหรอน่าขยะแขยงอะฉันเกลียดมัน ต้องกินจริงๆเหรอก็ได้ ฉันไม่โกหกหอมโง่ๆหรอก ไปกันเลย ฉันทำได้ เอ้ย เธออยากกินไหม เร็วเข้า
Hey!
เธอต้องกินให้หมดนะ ก็ได้ ฉันรู้แล้ว ฉันทำได้ โอ้ยน่าขยะแขยง ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ยังไงอะ ฉันอยากร้องไห้ แต่ไม่ใช่นะ ฉันแสบตา โอ้ยังมีอีกตั้งหลายหัวเลย ฉันกินไม่ไหวแล้ว โอ้จริงเหรอเนี่ย อะไร ยังมีอีกหัวเหรอ ไม่ล่ะ ฉันไม่กินแล้ว ไม่มีทางโอ้ฉันจะไม่ไหวแล้ว มันออกมาแล้ว โอ้โทษทีฉันกั้นไม่ไหวแล้วสาวแต่ดูเหมือนว่าจะมีอีกลูกหนึ่งโอ้ไม่นะ เอ้าอย่านะ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันเหลือต้องทำยังไง ปิดปากเขาไว้ด้วยเทป เงียบไว้นะออสการ์ แบบนี้เธอต้องไม่เลอะแล้ว โอ้เขายังชั่ว ดูเหมือนว่าฉันถึงตาฉันแล้ว งั้นก็มาเปิดกัน โอ้ว้าวมันคือเค้กสายรุ้ง ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันชอบมันที่สุด หอมด้วย ฉันอยากกินบ้าง อย่าเข้ามาใกล้นะออกไปเลย ตอนนี้ตาฉันกินแล้วสายรุ้งแสนวิเศษ อะไรอีกอะ แบ่งเราบ้างนะ ไม่มีทางหรอกฉันบอกแล้ว ครั้งหน้าอาจแบ่งก็ได้ โอ้ เป็นสายรุ้งที่อร่อยสุดๆ แล้วข้าวที่น่าเปิดได้แล้ว โอเค งั้นมาดูกัน มันคืออะไรอะ น่าสนใจจัง ผงนี้กินได้หรือเปล่าเนี่ย มีไว้ทำอะไรอะ มันช่างน่าสงสัย น่าหลงไหลเหลือเกิน ฉันรู้สึกว่าอยากนอนอะ เออแล้วเข้าตอนสิทีน่าเป็นอะไรไป ดูเหมือนว่าผงนี้มีอะไรแปลกๆนะ ออสการ์เขียนว่าอะไร โอ้ผงทำให้ง่วงเหรอ อะไรกันเนี่ยทีน่าตื่น เหมือนเจ้าหญิงนิทานเลย จะปลุกเธอได้ยังไงกันนะ โอ้ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันมีของ ตอนนี้แหละได้เวลา ฮะ มันคืออะไรกันเนี่ย เหม็นมากเลย รู้อะไรไหมเธอได้ผงนอนหลับอ่ะ อ๋อ จริงด้วยเข้าใจแล้ว นี่ฉันมีไอเดียแล้ว อย่าแกล้งคนไหมล่ะ อย่าทำแบบนั้นนะเพื่อนๆ ฉันคิดว่าฉันเดาได้แล้วว่าเธอทำอะไร ดอกกุหลาบแสนสวย กลายเป็นดอกไม้วิเศษ ใส่ผงลงไปแล้วก็ลงมือได้ นี่
Cool.
จูลี่ วันนี้เธอสวยมากเลย นี่สำหรับเธอ อ๋อ น่ารักจังเลยออสการ์ ขอบคุณนะ หอมมากด้วย อ๋อ อ๋ออะไรอ่ะ เออ ไม่ใช่ที่เค้กนะ เอาเค้กมา โอ้ ใช่แล้วมันของเรา แล้วเข้ามากินกันเถอะ โอ้ พวกเธอนี่ โอ้ นี่มันอร่อยมาก ตู้เซฟใหม่ยูฮูดูเหมือนว่าครั้งนี้ที่น่าอยากเริ่มก่อน งั้นก็โชคดีนะ มาดูกันว่ามีของอะไรอร่อยรออยู่ อะไรอะ มะนาวเหรอ
Oh no!
ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะฉันไม่อยากกินนะ ให้กัดเลยเหรอ มีเปลือกด้วยนะ โอ้ก็ได้ โอ้ยมันเปรี้ยวมากเลยนะฉันเป็นตะคริวไปแล้ว ดูสิ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ อย่าหัวเราะฉันสิ ฉันอยากเห็นพวกเธอเคี้ยวมะนาวบ้าง ออสการ์เปิดได้แล้ว ก็ได้ตอนนี้แหละ เออ อะไรมันเปิดไม่ได้อะ ฉันว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง แล้วเข้า โอ้ เปิดได้แล้วดูสิ ขอบคุณขอบคุณสาวๆเอาละ โอ้ดูนี่สิเครื่องดื่มแก้วนี้เป็นของฉัน นี่ออกไปเลยนะอย่าเข้าใกล้ ฉันไม่แบ่งใครทั้งนั้น โอ้กลิ่นหอม แล้วเข้าจูลี่เปิดเซฟ อยากรู้จังเลยคืออะไรอ่ะ โอ้มันดูเหมือนกล่องอะไรสักอย่างอ่ะ มีไส้อยู่ข้างในด้วยน่าสนใจจัง แต่ทำไมฉันต้องการมันด้วย ฮะแต่ว่ามันไม่เข้ากับชุดฉันเลย โอ้มีนาฬิกาอยู่ด้วย อาจเป็นนาฬิกาจับเวลาก็ได้นะ แปลกจัง เอาล่ะฮะพวกเธอเป็นอะไรกันเวลาหยุดเหรอจริงอะโทษทีนะแต่ฉันต้องการเครื่องดื่มแก้วนี้ออสการ์ และก็ขนมด้วย โอ้อร่อยจังเลย และก็ขนมอร่อยๆนี้ด้วย มันต้องเป็นของฉันทั้งหมดอร่อยมาก นาฬิกานี่มันวิเศษจริงๆ ทีน่าฉันเกือบลืมเธอไปเลย ฉันรู้แล้วต้องทำยังไงโอ้จูลี่อย่าเล่นอะไรแผลงๆสิ ตอนแรกเธอก็ดื่มเครื่องดื่มไปแล้วตอนนี้เธอแกล้งพวกเขาอีกเหรอ แต่ตอนนี้ฉันต้องแปลงโฉมให้ออสการ์ ได้เวลา เธอแต่งหน้ามานานแค่ไหนกันเนี่ยจูลี่ อยากรู้จังเลยว่าเธอจะแต่งยังไงฮะ แบบนี้ออสการ์ต้องดูหรูเลิศ ฮะนาฬิกาวิเศษฉันอยู่ที่ไหนอะ บูม ยินดีต้อนรับสู่ความจริงทุกคนหวังว่าจะชอบนะเซอร์ไพรส์ของฉันอ๋ออะไรอะ อะไรเครื่องดื่มของฉันน่ะ ฮะดูเธอสิตลกจังเดี๋ยวเธอก่อนสิอะไรอะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันเหมือนตัวตลกเลย ดูกระจกก่อนสิ อะไรอะ ฝันร้ายชัดๆ
One, two, three, 4, 5.
ออสการ์เธอได้เปิดก่อน แต่ว่าไม่จูลี่เปิดคนแรก อดใจไม่ไหวแล้วในตู้เซฟของฉันคืออะไรโอ้พริงเกิลบะหมี่เหรอมันอร่อยมากๆต้องคีบคำใหญ่ๆออกมา แบบนี้ดูนี่สิ เอาใช่แล้วเราไม่ไหวแล้วอยากกินให้หมด นี่อย่ามองนะ เออฮะเธอตลกมากเลย ดูตัวเองก่อนสิมีแต่อาหารนะ ฮะฉันไม่สนหรอกก็มันอร่อยมากๆมีความสุขจัง แล้วใครต่อล่ะตาเธอแล้ว ใช่แล้วตาฉันเอง มันคือ ซอสพริกซาบาสโกจะกินได้ยังไงอะ ฉันต้องกินมันจริงๆเหรอ มันเผ็ดมากนะ เออก็ได้ฉันไม่กลัวความยากลำบากซอสแค่นี้ฉันไม่กลัวหรอกฉันทำได้ โอ้ มันก็แค่หยดเดียว โอ้ยเผ็ดเด้อนี่มันซอสอะไรกันเนี่ย โอ้ไม่เอานะออสการ์อย่ามาอ่อนนะ ขอฉันเปิดตู้เซฟก่อนนะ โอ้ดูนี่สิ สวยจังเลย ฉันชอบหิมะ มันดูวิเศษมาก ลูกแก้วลูกนี้ก็สวยมากด้วยทำอะไรได้อ๋อ เย็นจังเลยอะ เอาไม่นะ ฉันทำมันแตก ดูเหมือนว่าอะไรเกิดขึ้นด้วยอ๋อหนาวอะ ทำไมมันหนาวจัง แต่ฉันไม่เป็นไร เออเกิดอะไรขึ้นกับทีน่าจูลี่ก็ด้วย ทำยังไงดีแข็งไปหมดแล้ว ฉันต้องช่วยพวกเธอด้วยซอสพริกตาบาสโก ตอนนี้ต้องทำให้มันร้อนขึ้น ฮะ โอ้ออสการ์มันได้ผลจริงๆ แต่ดูเหมือนว่าออสการ์กินซอสพริกมากเกินไปแล้ว จูลี่จะต้องช่วยเพื่อนของเธอนะ โอ้ดอกกุหลาบสวยจังเลย แต่เพื่ออะไร อ๋อเธอฉลาดมากเลยจูลี่ ใช่แล้วพวกเธอเป็นทีมเวิร์กแบบนี้เราไม่แพ้แน่นอนทำได้ดีมาก แล้วเจอกันใหม่นะ